ในไหนขับดูดิ
เลยตอนนี้มาครั้งแรก
ไปกับพี่ไปน้อง
ตะวันตก
ไหนขับใหม่ดิ ขับไปขับมาหน่อย
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ไปไม่ขึ้นอันดับสอง เค วี เอ็ม กิวอะ
สอนดิมึงดูที่จริงถ้าเผื่อว่า
อ่า
ถ้าเผื่อมัน มันใส่มันใส่เซตพิษตั้งแต่แรกไม่แน่นะอันดับหนึ่งแล้วมึง
อิลี
แน่นอน อันดับหนึ่งก็แต้ม
แอ
ตลกอ่ะ
นแอ นแอนแอนโคตรเท่
เยอะอยู่
ใครอันดับหนึ่งวะ
แทงยับจะขึ้นไหม
น่าจะเอาขึ้นหมีแหละหมีมันยี่สิบสี่ชั่วโมงเองต้องขึ้นให้มันคุ้ม
อืมอืม
อ๋อหมีเอาคนอื่นขึ้นได้ไหม
ไม่ได้ว่ะ มันนั่งได้คนเดียว
อืม
เฮ้กูชอบมันเนี่ยกูไปลอยถ่ายรูปกับบักนึงมาแล้วไอ้รถอันเนี้ย
โคตรเท่
กูไปลอยเหมือนกับกูว่ากูนั่งข้างๆมันไง
<laughs> จะนั่งไหมล่ะเดี๋ยวจะลุกให้
เอ้ยไหนไหนลองดิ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 
ออกออกยังไงเนี่ย
ไหนดิ
อ๋อออกละ
ไหนดิ เฮ้ย กันดิกันดิ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูปรับมุมมุมก่อนเฮ้ย เจ๋งว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนหมวกเลยกู หมวกกูหมวกนี้ไม่ไม่เจ๋งว่ะ
เหมือน เหมือนได้นั่งรถใหม่จริง
ไปเว้ย
ไปไปเดี๋ยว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 
ๆเปลี่ยนหมวก
เนี่ยผมต้องเอามา
สายแว้นอย่างเรา
เนี่ย ไปเลยลูกเพีย
แทงยัดเสร็จแล้วมันงัดข้อดิ
ไปเลยลูกเพีย เอ้ยไม่งถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิถ่ายรูปไปนะมึงกูกู